คลิปนี้ โอเค เริ่มจาก พูดหนึ่งก่อนนะ เริ่มเลยเนี่ย อยู่ในบ้านนะบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่นี่เนี่ย เอาไง ให้บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ดับง่าย แล้วก็ สถานีตำรวจนี่ ให้ระดับมาเฟียมาเฟียยังทำได้อะ <laughs> ก็ฟอเรสก็ให้ง่ายง่ายมากเลยง่ายแล้วก็คาร์นิวัล เอ้ยไม่ใช่สวนสนุกมีอะไรต้องอยู่นี่ สปอนธรรมะอะไรไปเลย แล้วก็ โรงพยาบาลบ้า ให้อยู่ ในระดับปานกลางเพราะว่า ปานกลางกันไอ้นี่ แล้วก็เอาโพส จะให้มันเป็นอันดี ให้แบบยากกันยากไหมไม่ยากนะมันไม่ยาก มันไม่ได้ยากเท่าไหร่ แล้วก็ กาลี่ ก็ แล้วก็นี่ย้ายมาเพราะมัน ง่าย แล้วก็ ตัวมอ ตัวห้าง ได้ให้ระดับปานกลางเพราะ มันด่านแคบ แล้วก็นี่ให้ยากเพราะว่า ขึ้นขึ้นลงลง และก็ ตัวอย่างเมโต ให้เรามาเฟียทำได้อะ แล้วก็ ตัวแพลนให้ยากมากๆ แต่ผมนี่มันเล่นจริงมันไม่ได้ยาก แล้วก็ ตัวอารี่ ให้ระดับยากมาก เพราะว่าพัซเซิล กับอันนี้กับหาของจะยากหน่อย โอเคลืมติดลืมบ้างไปนี้ แล้วก็ ตัวของ สโตร์ของห้างอันนี้ให้ตัวของราคาให้7.2ไอตัว ให้อยู่บุก2ให้ตัวให้มันอยู่กับตัวง่าย ง่ายมากๆอ่ะง่าย แล้วก็เลฟนี่อยู่สแปม ถ้าเล่นไม่ได้ถ้าเล่นไม่เป็นให้อยู่สแปมเพราะว่ามันจะด่ามันจะยากเหมือนกัน เหมือนกันแหละสองเนี่ย ชอบสแปมกัน นี่ด้วย สามเนี่ย สแปม ชอบแบบชอบสแปม อันนี้แล้วก็เล่นไม่ผ่านกัน แล้วก็ตัวของ Factory ให้อยู่แบบยากเพราะว่า สองตัวบอทสองตัว สำหรับอันนี้นะ ความคิดส่วนตัวนะ อันนี้ด้วย แลบให้แลบยากมาก Temple เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย ให้อยู่ในระดับ ยากด้วยเหมือนกันเพราะลานมันจะแคบหน่อย มันไม่มีทางค่อยมันไม่ทางหนี แล้วก็ ตัวอย่างตัว sewer ตัวของท่อข้างในท่อ ของ chapter 5 2ให้อยู่ระดับ ยากเหมือนกันเพราะว่า ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน แคมป์ มาไปโอ้อะไรวะเนี่ย แคมป์ให้อยู่ในระดับยากมาก ว่า มีดู เป็นพวกเนี้ยมันไล่ตามได้มันไล่ตาม ให้ตัวของ ด่านตัว port ให้ port dock เนี่ยไม่รู้ ให้อยู่ ประมาณว่าตรง มาเฟียทำได้ ไม่รู้ว่า port หรือ dock ลืมไปแล้ว แล้วก็เอาวันนี้ ให้อยู่ในระดับ มาเฟียยังทำได้ โอ้ย โอ้ย มีแค่นี้แหละ